ชัยจารุเกษมรัตนะค่ะ
ท่านรองผู้ว่าท่านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐเอกชน
เชิญเลยค่ะ ดิฉันขอประกาศรางวัลในลำดับต่อไปนะคะ คือจังหวัดที่มีอัตราการสวมหมวกนิรภัยของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า ในเขตเมืองค่ะ คือวัดในอัตราพื้นที่เมืองสูงสุดนะคะ สามลำดับด้วยกันค่ะ สามลำดับนี้ อันดับที่หนึ่งคือภูเก็ต อันดับที่สอง
ห้าสิบสามนะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็กระเตื้องขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีสอง อ่า ก็เกิดเหตุการณ์ว่าข้อมูลการ
สาธารณสุขจากตำรวจจากคมนาคมจากบริษัท
หรือว่าได้แชทผ่านไลน์เนี่ยมันก็เป็นความสุขคลายเครียด